บัดนี้ว่าสันสิ้นสังฟ้าย่างก็สู่ฤดูหนาว ขาวลมเย็นก็เส้นสักสันสายคือเป็นผ่าน เข้าในนาเรื่องอลามงามตานาแนมซองแสงสีทองใสสาดทองเรื่องอลามเลิศวิไล ฉลาบจากป่าไม้น้อยใหญ่งามเหลือหลาย แสงทองใจยามแลง ยามแลงตื่นตาหน้าเล่จอง ยามสายลงช่วยตองเข้าในหน้าก็โอยอ่อนใบสะบัดโบกวันคือมันป่อนใส่ผ้าพาย เอ็นทางขวาเอียงทางซ้ายเอ็นซ้ายไปมา สากุณาแนวนกโบกบินภาวะวัน นาอ่อนซอนมันก็คู่เคียงกันบินเซลส่องสำเนียงจอยขี้แก้วเสียงกองดอกสัวเซลเออ เสียงกองแรงดังแว่วแววมาจากทางอารามเตือนให้คนไปฟังทำจิตประจำของคนเฒ่า สวนพาเปิ้นให้หายเศร้าใจกระบาลเย็นซุ่ม ผู้สาวเดินเป็นกุ้มคนหนุ่มตามหมอหุ่มไปตากน้ำเอ้ยเอาฟังน้องเอ้ย เด็กน้อยพากันป่องฝูงวัวควายให้โค้งอวยย่างเป็นฝูงรวยรวยตายลอยเลาะทงนา สุริยันจนลับป่าฝูงนกกระเซวเสียงโบกโบยบินคอยเคียงคอยเคียงเต้าขึ้นบนเคยยัง หวนขึ้นลังบินลิบเลี้ยวสุดสายตาฟ้าย้อนย้อนตาวันล้อนละป่าไม่สูญสิ้นดอกเสียมแสง สุริโยหยุดแจ้งมัวมืดแนมบ่เห็น จันขึ้นเป็นปรากฏดวงส่องแสงนวลจาง ดวงดาราพากันห้าวกระซิบพายข่ายบอกเขาให้ผู้สาวได้หูว่ามีสู่ดอกจมหา ดวงเดือนเพ็ญเจิดจ้างามเลิศสดใส เสียงเล่ไลหลีกหลังห้องเมื่อแข่งขันกันดังกอง ย้ำสายลมช่วยตองเย็นกายเนื้อสะเม็นผู้สาวใจตื่นเต้นอยากมีสู้ดอกหอมนอนเออ อยากมีสายมาอยู่ซ่อนสิเว้าเมกะเนียมอาย ทนหนาวกายขนิ่งนอนกอดแต่หมอนต่างสูง หน้าอดสูสงสารหน้าผู้สาวนอนดินดันดันใจกสันหาผู้สอนนอนจริงดอกหวนเอง จนใกล้ขันเอกอีเอกจังเข้าบอนหลับสนิท ทุกคนนอนหลับปิดอุ่นกายอยู่ในห้องเหลือแต่สองผัวเมียเฒ่ากับลูกสาวคนโปรดสนธยากันอินโอยตีโวงล้อมเออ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  แม่ลาพังไป เอ้ยตีบ้องล้อมเอ้ยแม่ลาพังไป เอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยละนาง ทั้งปองหัวปองเว้าหน้าก็ซึ้งสดใส ด้วยหัวแก่เป็นปีคือกระน้องเลิงลา เท่าตาสาเป็นคนเบาเท่ายายมีกะฟ้อนแยงทั้งสาวแพงลูกลาก็หัวลออยู่ว่าเศร้า พ่อแม่ลูกก็อ้อยอ้อยอินปรึกษากัน เว้าถึงวันจะเดินทางไปร่วมงานในกรุงกวง เนื่องจากหลวงสมพันธ์แมงมาแดงลูกสายใหญ่พันสิได้เลื่อนขั้นไปถึงชั้นทานเจ้าคุณ บารมีสูงคำสิน้ำทรงไปตามบุญ สิได้เป็นพระเจ้าคุณเอ้ยตั้งแต่ข้าวยังง่อย นับว่าบุญบ่น้อยมหาแดงสิสูงคาวันจะเริ่มที่ห้าท่านว่านี่ใกล้สิถึง พ่อแม่แสนซาบซึ้งสิได้เพิ่งบารมี ลูกทำดีเป็นมงคลเลิศพ้นจริงเก่ง นางสาวแพงกับหัวยิ้มดีใจน้ำหลวงพี่มืออื่นเออนางศิลติดีไปเยี่ยมพี่มาหา บ่ได้รออยู่ซาจัดแจงเตรียมกระเป๋า เลือกสรรเอาจุดงามงามใส่ลงให้เพียงพร้อม พรมน้ำหอมลงว่างเครื่องสำอางยัดลงใส่เต็มกระเป๋าใบใหญ่เออเก็บแล้วเสร็จเรียบร้อยวางไว้ใกล้ที่นอน จัดหาแนวสิไปถอนปากหลวงพี่มหาแดง มีบักแตงหัวปักหอมพร้อมแจบองคองปลาย่าง เต็มกะลังทั้งสองข้างสาวนางแพงเป่าจัดแจงตั้งละ มาลีดผ้าห้อยท่าไว้ใส่สวม เสร็จแล้วมานั่งรวมฟังพ่อแม่ปรึกษากัน ทั้งสองเขือกะลำพัน ไปถามลูกสาวลา ว่านางเอ้ยลูกแก้วเตรียมของหมดสุยางพวกป่าย่างไก่ปิ้งเตรียมพร้อมแล้วไปนาง พวกผ้าแพ้อีกบางตกแต่งแล้วบอกค แนวสิเอาไปนำเบิ่งดูให้มันแจ้ง ทั้งสาวแพงลูกสาวลาแถลงคำเบาต่อพอลูกเตรียมพอ เรียบร้อยเสร็จสิ้นโคสุดเอว พ่อเอ๋ยพ่อ บัดหมู่เฮาไปฮอดแล้วหลวงพี่คงดีใจเนาะพ่อเนาะเพราะว่าไกลกันนานบ่พบพานกันโดนแล้ว อีกมือเดียวเท่านั้นแล้วเพียงเสียนหลวงพี่จากกันไปหลายปีแห้งโสดจิตหอนอายบ่เห็นอายมายองยาม ห้างผู้แม่กับปันหัวยามยามลูกก็มอมลูกสาวหัก แสนเอ็นดูสุดลักอิ่มเลยดีบุตรีน้อย นางเอ๋ยอายคงมีเวลาหน่อยลุงลังเวียกงานเพิ่นเลยห่างเหินบ่ได้คงคืนมาเยี่ยมพวกหมู่เฮา อายคงคิดฮอดเจ้าเว้าเหนียวดุดเดียวกันคำเอ๋ยแต่การงานผูกพันเลยห่างเหินบ่มาเยี่ยม ให้นางเตรียมตัวไว้คอยดีใจน้ำหลวงพี่ อ้ายเจ้าคงยินดี ยามเมื่อเห็นหน้าน้องไปเยี่ยมดอกจองยาม สาวแพงหัวยามยามได้ยินแม่มาจากไป แสนดีใจสิไปเห็นพี่มาหาผู้เป็นอ้าย ยกสองมือขึ้นวอนไหวเทพไทย องค์ประเสริฐโปรดปกป้องพระพี่อายของข้าให้อยู่เย็นเนเด้อ ทั้งพวงใจตื่นเต้นสิได้เที่ยวเมืองหลวง นับว่าบุญสาวแพง ที่ทรงโนนลักเอานี่ ใครว่าจีจ้าแก่งความประสงค์บอกพ่อแม่ ไปบางกอกเทื่อนี่แม่แพงสิหาช้อปปิ้งแค่ผ้าไว้ใส่โชว์ สิหาชุดโก้ โก้ให้สวยเด่นทันสมัย ก็พอพายและมือถือสิสั่งจองทองลองทอง ส่วนว่าตาสองเท่าบ่กินใจจากจางเงินทุกต่างแม่นลูกหลาหามาไว้ถ้าใส่มือ นั่งคุยกันจนยืดยืดเดือกดื่นจนมาหอน ทั้งสาวแพงก็หิวนอนเหนียววอนสองเจ้า เด็กพ่อสมควรเข้าเมื่อนอนแล้วละแม่เดี๋ยวตื่นสวยมันสิแจ้เตรียมแพ้ผ้าสิบ่ทัน เด็กเด็กมาหนาวสะบันเลยเขาบอนหลับสนิท เพราะความดีใจหลายเลยหลับฝันปันตายม้อย เสียงจากนาฬิกาหอยตีดังน้องนี่แน่น้องนี่แน่เตือนในคนหูว่าแจ้งแพงลาก็ตื่นมา เฝ้าจัดแจงล่างนายสดชื่นเย็นสบาย ใกล้สิสายก็เลยจัดแต่งของให้เพียงพร้อม กินของง่ายเสร็จแล้วสามคนก็เตรียมท่าคอยท่ารถอยู่หน้าบ้านบ่นานสารถก็ปัง สามชีวิตบ่ได้สารีบขึ้นรถโดยสาร จากต้นทางสายอุบลที่หมายคือกรุงกวง ตามทางหลวงไกลเยินจิตใจเพิ่นสมซื่นเสียงรถยนต์ดังเลื่อนเลื่อนเสียงรถยนต์ดังเลื่อนเลื่อนโอ้ยไปเลยโอ้ยไปเลย แม่นและเลยเออ